สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภูสุคน มื้อนี้ครับ ยามแลงเนาะพี่น้องยามแลงยามค่ำมื้อนี้มาหยังมื้อนี้ก็พามาเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยอีกคอกนึงนะครับเป็นคอก <coughs> ของน้องไส้คอกควายบ้านๆ ตาเป็นสายพัฒนามาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพิ่นอยากแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงไปต่อยอดหรือเอาไปเลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆก็ไปใส่ได้ จะมีแม่สาว ผสมเรียบร้อยแล้วให้เรียบร้อยแล้วกับแม่สาวน้อยอายุปีเศษๆมาเบิ่งว่าสิเป็นโตจังใดเราก่อมาจังใดผู้ใดเขามาเบิ่งแล้ว ถูกใจก็กด ไลค์กด Subscribe กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็พามาเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคย คือเก่าล่ะพี่น้องผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็ ทางช่องก็มีผลิตภัณฑ์ก็คือสายมากระดิ่งล่ะพี่น้องสายมากระดิ่งกับมาคลิกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีแต่สายซื่อๆสายละ100เด้อพี่น้องเด้อถ้าพร้อมมาคิดสายพร้อมมาคลิกเนี่ย250พร้อมส่งเด้อพี่น้องผู้ใดมักแบบใดก็ลอง โทรมาสอบถามเบิ่งกับรีวิว เปิดราคาควายหน้าคอกหน้าฟาร์ม หรืออยากไปเปิดหน้าคอกซื่อๆบ่เปิดราคาก็ได้ครับเบอร์โทรก็0857457439ช่องตระกูลกอพอเพียง ติดต่อได้เบอร์นี้ครับทั้งมากระดิ่งทั้ง รีวิวควาย ผู้ใดอยากไปเปิดราคาก็ลองโทรมาสอบถามมึงนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ก็พามาเบิ่งควายงามราคาดีเช่นเคยครับ มีแบบใดแน่โอเคครับผม
ครับสิ
สวัสดีครับมาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องวันนี้โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งโตไหม
นะลูก
ก่อนที่ไปถามรายละเอียดต่างๆกะ สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาอยู่คอกควายของพี่เลียบน้องชายผมนี่แหละพี่น้องเพิ่นมีควายมาเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังเนาะ
อ่ะอย่าไปลูก
พี่เลียบครับควายตัวนี้มีชื่อมีเสียงบ่ครับ
ครับมีซื้ออยู่ครับผมซื้อไอ้
ชื่อหยังน้อ
น้องหู้ครับผม
น้องฮู้แม่ฮู้เนาะ
ครับผมแม่หู้ซื้อหู้ครับผม
แม่ฮู้แม่ฮู้นี่เพิ่นอายุเพิ่นหลายปานใดตอนนี้
3 ปีนิดๆครับ
3 ปีนิดๆเนาะ
ครับผม
3 ปีนิดๆตอนนี้เพิ่นสถานะใดครับ
ไอ้เพิ่งผสมครับ
เพิ่งผสม
บ่ได้ผ่านรอบเพีย
นี่รอผ่านรอบเนาะ
ครับผมรอผ่านรอบ
เพิ่งผสมตัวได้ไปครับผม
ช้างอุดรครับผม
ผสมช้างอุดรไว้นี่ใส่พอพันดังไว้เลยพี่น้อง
ครับ
ผสมช้างอุดรไปเนาะ
ช้างอุดรครับ
ใบหลอดครบมันบ่
ครับใบหลอดครบ
ใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่ง อันนี้ความสูงตอนนี้เพิ่นอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่เดียบ
133ครับ
133เนาะ
ครับผม
133ครับผมพี่น้อง133อู้เบิ่งลำตัวเลยเป็นควายแม่สาวท้องแรกบ่
ครับผม
แม่สาวท้องแรก
ท้องแรกครับผม
อายุเพิ่นหลายปานใดเด้อนี่
3 ปีนิดๆครับ
3 ปีเนาะ
ครับผม 3 ปี
3 ปี 3 ปีหน่อยๆ3 ปี
ครับ
นิดๆเด้อพี่น้องนะครับแขวสองคู่บ่
ครับผมเกี่ยวสองคู่
แขวสองคู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าแขวสองคู่เด้อครับนะเดี๋ยวมาเบิ่งบั้นท้ายเพิ่น
อ่ะลูกอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆลูกอยู่นิ่งๆ
นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งหน้าก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้เบิ่งขนาดเขาเพิ่นก่อน กล้วยตัวนี้มีหยังดีแน่เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ โอ้หัวโหนกนะครับพุ่นนะหัวโหนกพุ่น ก้มหน้าเขาลงนิดนึงครับก้มหน้าลงนิดนึงหัวโหนกครับเขาเปิดดีนะครับเขาเป็น เขากระดานเขาใหญ่เลยพี่น้องเขา อยากว่าหมู่เป็นเขาขั้นซ้อนโค้งขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าท่านนี่ขึ้นเทียนะครับตาแต้มขนสองทางนะครับเห็นป่ะพี่น้อง ตางามๆตาสวยๆเลยตานกเป็นน้ำนะพี่น้อง เนาะ ผูกโบแต่ขอหญ้าเลยพี่น้องพุ่นนะบอกพร้าวเพิ่นครับพี่น้องพุ่นนะ มึงขาแข็งกำไรซีขาดขาเลยพี่น้องซีขางเลยเล็บใหญ่ๆเลยพี่น้องเล็บกะล่าพุ่นพี่น้องเล็บเพิ่นพุ่นนะ สวยๆเลยพี่น้องพุ่นนะโอ้พุ่นนะ พี่น้อง อ่ะเบิ่งนะผม เบิ่งร่างขางเพิ่นพี่น้องโอ้พุ่นนะเบิ่งข้อพี่น้องพุ่นนะ นี่เราเคลื่อนข้อปลาเข็งพี่น้องกล้วยข้อปลาเข็งครับ เนี่ย โตนี่กลมอูดูดปานหมูพี่น้องพุ่นนะอ้าดพุ่นนะพี่น้องบอกพร้าวกับพวกเงี้ยขากระเงี้ยเลยพี่น้องพุ่นนะ เงี้ยทุกส่วนเลยพี่น้องกล้วยตัวนี้ล้างตรงครับล้างตรง ดากท้ายมะนาวตัดสวยๆเลยพุ่นนะขวัญนะครับขวัญมีขวัญหาเงินหาทอง ขวัญตกสวงนะพี่น้องนี่ครับขวัญตกสวงขวัญตกนี่เลย หางก็ถือว่าใช้ได้พี่น้องนะครับ เงาหางก็ถือว่าปานกลางบ่ถือว่าเงี้ยคักปานกลางครับดากม้วนๆเงี้ยๆเลยพี่น้อง หลังน้ำหงเลยพี่น้องพุ่นนะ มึงดากเพิ่น อู้คุยตัวนี้แม่พี่น้อง พี่คักพี่แน่นะพุ่นนะ พุ่นนะจิ้มสวยครับเบิ่งนมควายสาวพี่น้องเด้อสิว่านั่นดิครับนะนมบ่เคยมีลูกเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
นะครับนมเพิ่น
เอานิ่งๆ
นมเพิ่น
นิ่งๆลูก
ควายมีลูกแล้วนมมันสิย่านเด้อพี่น้องมันสิมีเต้า นี่นมควายบ่เคยมีลูกนะครับเป็นสาว ผสมท้องแรก ไปรุ่นล่อพานรอบเอา นี่ครับ เมืองไทยเพิ่นเมืองคางพี่บัดนี้พี่น้องครับ ทางนี้ก็หนาตึ้งกันพี่น้องพุ่นนะ อู้พี่น้องครับ หนาเต็มหน้าจอเลยพี่น้องพุ่นนะครับ นะครับเต็มเฟรมเลย อู้เต็มคักเต็มแน่คุยตัวนี้ อัตลักษณ์ชัดเจนครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาพี่น้องเบิ่งใบก่อนใบผสมเพิ่นพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตเบิ่งใบก่อนนะ ใบผสมเพิ่น ผสมเร็วๆนี่แหละท่านโดนเดียวพี่น้องนะครับ นี่ครับพ่อช้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับหมออยู่แถวๆบ้านนี่ครับเพิ่นมาผสมให้นะครับเด้อ นี่ครับ ใบหลอดนะครับใบหลอด ตึ๊บ นี่หลอดเพิ่นนะครับนี่ครับพี่น้อง นี่วันที่ผสมครับวันที่4 ธันวา 2565นะว่ากำหนดคลอดวันที่24 ตุลา66เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับซื้อหมอซื้อหยังเบอร์โทรมีครบเด้อครับเด้อโทรสอบถามเพิ่นได้เบิ่งเลย ว่าเพิ่นได้มาผสมอีหลีบ่เนาะจังสิบ่ได้เป็นการตัวกันพี่น้องก็ไปรอลุ้นเอาเนาะว่าจะผ่านรอบ <coughs> จังใดบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่งขึ้นมาท่านเพิ่นว่าเพิ่นเลยผสมน้องเพิ่นเลยผสมพี่น้อง ตัวนี้ น้องเลียบจะเปิดแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะในราคาใดครับ
69ครับผม
เอ้าพี่น้อง <laughs>
69
พี่น้องกล้วยโตบักใหญ่
ครับผม
บักสูงเปิด69นึงพี่น้องเอ้า
9ครับ
ต่อได้บ่นี่
นิดน้อยครับผม
โอ้ต่อได้นิดหน่อยจะต่อหลายเด้อว่าท่านน้องเพิ่นว่า
นิดน้อยครับ ครับ
<laughs> เอาไปรุ่นเอาราคานี่เนาะราคาบ่ท่านได้ตรวจท้องคล้ายๆกับว่าบ่ประกันท้องเนาะกับถือว่าพอฟังครับพอฟังบ่ถือว่าแพงบ่ถือว่าอันนั้นครับพอฟังพอเอาไปต่อยอดได้พี่น้อง
<laughs> นิดน้อยครับ ครับ
ไปรุ่นเอาว่ามันจะผ่านรอบ อันผ่านรอบเราเบิดราคานี่เด้อพี่น้อง90 80 90พุ่นเด้อพี่น้องเด้ออันสมมติว่ามันผ่าน โอเคครับผม ขอเบอร์โทรนะพี่เลียบบ่นี่
095
095
1683
1683
410ครับผม
410พิกัดเฮาอยู่ไสตอนนี้
ไออยู่บ้านโนนสมบูรณ์ครับผมตำบลนาสีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
อยู่บ้านโนนสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อใกล้ๆวัดถ้ำเด้อพี่น้องจับพิกัดมาก็ได้อยากมาเบิ่งตัวจริงจับพิกัดวัดถ้ำสุวรรณคูหาเด้อพี่น้องแล้วก็โทรหาน้องเพิ่นมันอยู่บ่ไกลกันครับพี่น้องนี่ครับ
ครับ
สำหรับกล้วยแม่นี่แม่ฮู้เนาะ
ครับ
ชื่อแม่ฮู้
ไม่หูน้องหู
อายุ 3 ปีนะครับความสูง
ครับ
133พี่น้องนี่ครับ สาวท้องแรกนะครับผสมช้างอุดรไว้ มื้อนี้ก็ได้เกือบจะ10 มื้อแล้วพี่น้องเกือบ10 มื้อแล้ว ผสมไว้พี่น้อง โอเคครับผมผู้ใดมากก็ลองโทรมาสอบถามต่อรองได้มีรอบๆส่งเฮือนเนาะ
ครับผม
กำไรสี่ขาสวยๆเลย
หยุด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 
โอเคครับ ผู้ใดมากก็ลองโทรมาเบิ้งหาน้องเดียบเบิ้งคุยบ่ยากครับคนผู้นี้ มากกะแบ่งกันไปได้คือเขา
ครับคุยกันได้ครับ
โอเคครับผม มาเบิ้งตัวที่สองมันนี่พี่น้องโอ้ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง อ๋อหนาคักหนาแน่ตัวนี้พุ่นนะ โอ้พี่เลียบตัวนี้มีชื่อมีเสียงว่าพี่เลียบ
ครับน้องคำแพงครับผม
น้องคำแพง
ครับผมซื้อคำแพง
น้องคำแพงโอ้อายุเพิ่นหลายมาได้ตอนนี้
16 เดือนครับผม
16 เดือน
ครับ
นี่ลำชิงลำเนี่ยผมว่ามันค่อยเถิกพี่น้องมึงหน้าตาเพิ่น พุ่นนะเขาเปิดดีขนาดพี่น้องเขายังกลมอยู่ด้วยพี่น้องนะครับพุ่นนะ16 เดือนตาแต้มแจ่มจำอยู่ด้วยพี่น้องนะครับ เพิ่นเป็นสายใดครับ เราก่อมาจากไหน
สายเงินอุทัยครับผม
สายเงินอุทัย
ครับผม
โอ้เราก่อเป็นเงินอุทัยมา
เงินอุทัย
โอ้เป็นเราก่อเป็นสายของเงินอุทัยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับ เรากลัว
เป็นคุ้ยมาทางอุทัยบอกคือว่าอันนั้นโอ้แบบคนมาทางอุทัยธานีเด้อพี่น้องตัวนี้
ครับผม
นี่ครับ อู้บังเล่าคิงพี่น้อง
ครับเบิ่งเลยครับ
เบิ่งคนนี้ล่ะครับนี่ข้อปลาเค็งอีกตัวนึงมึงข้อพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะอัตลักษณ์เพิ่นผูกโบแตกสองเส้นเลยใต้ข้างอีกเส้นนึงพี่น้องพุ่นน่ะเอิกบกพร้าวบกไงนะครับ ขนหาบเงินหาบทองมีพี่น้องนะครับขนจะออกสีหลอกเล่าเด้อพี่น้องนะครับ หางนี่ลำลามเลยพี่น้องพุ่นน่ะ เลยสนนองเป็นคืบเลยพี่น้อง ขาก็แข็งงี้ดีขนาดหลังตรง กล้วยแม่นี่ นะครับ เพื่อตัวนี้งามเลยพี่น้องอายุ16เดือนเนาะ
ครับผม
16เดือนโอ้เทียมันหอดผสมพี่น้องมันสิบ่รอสูงเท่าไหร่ก่อนตอนนี้
16 เดือน 127บวกครับ
127 นี่พี่น้อง 127เทียมันนั่น
ครับ 127 บวก127 บวก น้องคำแพง
พร้อมผสมเด้อพี่น้องมันสิสูงส่ำใดพี่น้องก็คิดเอาเด้อครับเนี่ย นี่ครับโอ้ลำตัวลำชิ่งดีครับกล้วยตัวนี้ เงา ลำตัวเงาดีพุ่นนะพี่น้องเงาคักเงาเนี่ยกล้วยหน่อยตัวนี้นี่ครับ
ลุกลุกนี่นี่นี่
โอ้สวยเลยพี่น้องตัวนี้
อันนี้นี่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 
สายเงินอุทัยเด้อพี่น้องตัวนี้ครับ
ครับ
เป็นลูกหลานของเงินอุทัยนะครับ ตัวนี้สวยๆบางท้ายเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นพาบางดากเทียนึงเป็นท้ายมะนาวตัดท้ายเต็มๆเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับท้ายเพิ่นพุ่นนะ ท้ายเปิดพุ่นนะหลังตรงเลยพี่น้องพุ่นนะโอ้ท้ายสวยหางเงาหางบักไงเลยพี่น้องพุ่นนะ มึงดากมึงนมมึงขา โอ้ครบครับตัวนี้ครบเครื่องครับกล้วยตัวนี้พี่น้อง ครบเครื่องเลย นี่ครับสำหรับตัวนี้แม่สาว16เดือนซื้อยังกว่าซื้อเพิ่นน่ะ
คำแพงครับผมน้องคำแพงครับ
น้องคำแพง โอ้น้องคำแพงตัวนี้ไหมพุ่นนะพี่น้อง
น้องคำแพง
น้องคำแพงตัวนี้พี่เลียบสิแบ่งปันค่ามีคนอยากเอาไปต่อยอดหรือไปเลี้ยง เท่าใดราคาเท่าใดครับ
57ครับ
57 อ้าวพี่น้อง
ครับผม 57
<laughs> แต่ละตัวนี่คือเว้าม่วนเลยพี่น้อง57นึงหมดนะครับ วงน้ำชิงเหรอพี่น้องมันบ่ธรรมดาเลยครับกล้วยพุ่นนะ
โอ้ เอากี่เรียนกัน
โอ้เป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงพิจารณาเบิ่งครับในวิดีโอนี่ล่ะหรือหันบ่แจบใจอยากมาเบิ่งตัวจริงมาเลยครับพี่น้องพิกัดกับบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลนาสี
ตำบลนาซีครับผม
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูหรือจับพิกัดวัดถ้ำอำเภอสุวรรณคูหาก็ได้
ครับผม ครับ
โทรหาน้องเพิ่นเบอร์โทรเนี่ย
095 1683
095 1683
410ครับผม
410
ครับ
คุณพี่เลียบเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาได้ตลอดเวลาปรึกษาหาเรื่องกันได้เบิ่งอ่องข้อเพิ่นดูบ่นี่
อ่ะมันก็แค่
โอ้พี่น้องพุ่นน่ะแตกผูกโบแตกขอหญ้าเลยมันขาพุ่นน่ะ
คือขา เป็นควายผู
บักใหญ่เลยปานข้อยผูโลดพี่น้องพุ่นน่ะ
ลุกยืนนิ่งยืนนิ่งลุกยืนนิ่ง
ปาดข้อยหน่อยตัวนี้ไหม ขนสองข้างสวยๆเลยพี่น้องครับหน้าตาเพิ่นน่ะเห็นบ่ ตาแต้ม ตานกเป็ดน้ำเลยสวยๆเลย พุ่นน่ะลำชิงลำ ความยาวของลำตัวมันพี่น้องถ่ายสูง
ยาว ยาวดี
อนาคตไกลครับค่อยนะตัวนี้ ผู้ใดมักตัวใดตัวแรก ผสมช้างอุดรไว้เรียบร้อยแล้วเอาไปรุ่นเอาหรือมักแบบสาวๆแบบนี้ไป ลองเลี้ยงเบิ้งลองศึกษาเบิ้งกะลองเบิ้งพี่น้อง กะโทรมาสอบถามพี่เลียเบิ้งเด้อ มันในช่องตะกูลกอพอเพียงการนำเสนอควายงามราคาดีๆเช่นเคยครับราคากับพ่อไปพ่อมาพ่อไปวัดไปว่า กะบ่ถือว่าแห้งบ่ถือว่าถือคักกะเบิ้งเอาพี่น้องพิจารณาเอาในคลิปเฮาล่ะเอาเป็นสื่อกลาง นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอามักแบบใดก็เอาแบบนั้นล่ะหันบ่ถือใจ สิแหย่ใส่มือบันไดมันก็บ่คนเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ล่ะ <laughs> อันนี้ก็พามาเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยครับ ตัวนั้นตัวแรกนะผสมช้างอุดร สูง134 33 34พี่น้อง ผสมรอบพันรอบ ราคา69ต่อรองได้ แม่บักใหญ่เลยแม่แรกแม่นี่กะ สายเงินอุทัยนะครับสวยๆ16 เดือน มักไปพัฒนาตัวกะราคา57
ครับผม57
ต่อรองได้ให้เขาครับพี่น้องมักแบบใดก็ต่อรองเอาบ่แพงครับบ่แพง
ครับต่อรองได้
มักแบบใดก็จัดไปโอเคครับมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามฝากช่องนำแน่เด้อครับพี่น้องสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงโดยการแชร์คลิปกดติดตามไว้ ให้ข้อมูลให้มันให้คนเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อกับ สายหมากกระดิ่งล่ะพี่น้องสายหมากกระดิ่งกับหมากกระดิ่ง ของช่องตระกูลกอพอเพียงก็เฮ็ดมาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องสนับสนุนเพื่อไปค่าน้ำมันในการไปถ่ายคลิปนั่นล่ะ โอเคครับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าเฮาสิหาควายงามราคาดีๆมาว่าใหม่คลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปสวัสดีครับ